โอ้ยเฮ็ดอีหยังนั่น โอ้ย โอ้ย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  มันก็ความจะแนวนี่ โอ้ย ทวงหลอก โอ้ยโอ้ย โอ้ยหาเห็ด
มันมีแรงจะไปล่ะบัดนี้ตาย
โอ้ย
เดี๋ยว
ห่วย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  อุ้ย โอ้ย
สวัสดีครับอยู่กับพี่เล็กสายดัน chanel มีล่องขับรถ สามล้อครับ เอายางไปพาแล้วบ่ทันได้ใส่ก็เลยลองมาขับเล่นเบิ่ง ขับไปขับมา คว่ำ ตอนแรกมันขับได้อยู่เนาะ ก็เลยว่า ลองขับเล่นเบิ่ง เอาไปเอามามันฟรีแต่มัน ล้อหน้ามันลงหม่อง ต่ำแล้วก็ ก็เลยเป็นจังซี่ <laughs> คือเป็นแนวนี้ล่ะบัดนี่ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ขึ้นกองสิลงบ่เนาะ เออโอ้ยมันสิลงอยู่บ่ฮะ อย่าคว่ำไปอีกเด้ออันนั้นครับก็เลยขึ้นแล้วนะ เออเออลง โอ้โอ้โอ้ เหี้ย มันน้ำหนักคือเป็นจังซี่ เอ้า ลงเสยครับ แต่บ่เคยลองขับคือกันลอง มาเฮ็ดเบิ่งครับว่ามันเป็นจั่งใด เป็นอย่างที่เห็นครับสิ้นท้อง ในตอนนี้มันขึ้นแล้วว่างหันมัน ฝั่งนี้มันเอียงลงหมดเลย
โอ้ยเฮ็ดอีหยังนั่น โอ้ย โอ้ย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 
ความแน่นี่
มันก็ความจะแนวนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย ทวงหลอก โอ้ยโอ้ย โอ้ยหาเห็ด
โอ้มันมีไงจะไปล่ะบัดนี้ตาย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ห่วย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  อุ้ย โอ้ย อ้าว ไอ้เล็ก
มันก็เป็นแนวนี้ เด็กอันนี้เขามาติดมันมันก็
ไว้มันสิหา โอ้หาเห็ดเนาะ เบิงเบิงเบิง
โอ้แห้งอยู่ได้ล่ะ
อีหยังแฮะ อย่าพอแล้ว ไอ้เล็ก
แต่รถมันบ่ไป
ไม่ตกใจเด้อ
มันบ่ไปมันถอยอ่ะ
แน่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 
โอ้ยตามเลยเนาะ
อ่ามึงเอ้ย <laughs> ตกใจหมดเลย ยังแต่ขวัญอ่อนอยู่
ข้างความเนาะ
มักมาแกล้งให้จับกล้องแล้วก็มาเฮ็ด อีหยังให้ย้านเนาะ ไอ้เล็ก ไอ้เล็ก รถแห่งแต่พิการอยู่มีสามขาเลยเดี๋ยวนี้ อันขี่ไปเลาะทางตอนไปถอดล้อว่าหันเขาบอกว่า อันรถเป็นยังล่ะ มันพิการติเพิ่น <laughs> หมดข้าวสิเผา หมดข้าวสิเผา ตกใจเห็นรถมีสามล้อมันพิการติเพิ่น ขับรถสไตล์พี่เล็กสายดัน
เอาเราหันมันคือขวบว่ะ
พอพอพอ ไม่อยากมึงไงย่าน่ะ ไอ้เล็ก โอ้ย
เอาก็มาขึ้นละบัดนี้ โอ้ รถเอียงยกขึ้น ยกขึ้นว่าบัด
ยกขึ้นมาวันนี้มันจะไปยกรถ เอ้า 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยฮึบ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 
โอ้
เออเนอะ โอ้ เจ้าก็เห็นไปทัวร์เนาะหัวหนา
รถสามล้อโอ้โหยังมาแลนเนาะ
อืม รถพิการ
เศร้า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 
เศร้าแล้วเสียไปจอด ยังมาขวมใส่เด้อ ไป
เดี๋ยวเดินหน้าเมื่อใดมันสิขวบ
งู
เขาต้องหัดครับสามร้อยมันเก่ง
บอ <laughs> จะซีหลอกกูยังสิตกหล่นตายอยู่ สิมาบอกว่ามาหัดขับรถสามล้อให้มันเก่ง ครับเป็นแต่จักรยานนิดหน่อยแล้วสามล้อ
หาใต้ล้อดีกว่า
ไป เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วจ้ะเดี๋ยวต่อไปเป็นการใส่ล้อไอ้ปีนี้ไว้ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องพี่เล็กสายดัน channel ด้วยนะคะ